สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เสลุงอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าหมอชิตนะคะ แล้วเสลุงจะให้ดูรถไฟฟ้าเขาจอดค่ะ จอดทำไม จอดรอผู้โดยสาร นี่คือขบวนรถไฟฟ้า ที่เสลุงนั่งมาจากสนามเป้ามาลงที่หมอชิตค่ะ ขบวนรถไฟฟ้าจอดที่สถานีหมอชิต นะคะ ตอนนี้คือเขาจอดเพื่ออะไรรู้ปะ จอดรอผู้โดยสารน่ะ แล้วก็เหมือนกับจอดรอหลีกรถคันนั้นที่กำลังมา เบื้องต้นเสลุงจะอย่างนี้ค่ะ
ผู้โดยสารทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัย
ใส่ลุงอ่ะตอนนี้ยืนอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าหมอชิตนะคะ
และหน้ากากผ้าก่อนเข้าระบบรถไฟฟ้า
ซึ่งมันก็คือสวนจตุจักรนั่นเองซึ่งเราก็จะเห็น
และเมื่อหมดการใช้บริการ ควรนำ
สวนจตุจักรในภาพสูงภาพกว้างนะคะ ตรงนี้ก็คือสวนจตุจักร
ร่างกายสะอาด
นะเสลุงเก็บบัตรก่อนเดี๋ยวบัตรร่วง
ไม่อนุญาตให้ใช้บริการ
เนี่ยค่ะนี่คือ
โปรดหลีกเลี่ยง
หอนาฬิกาสวนจตุจักรใช่ปะ
ระหว่างทาง
และนี่ก็คือ
ลดการ
สวนจตุจักรเนี่ยค่ะ
และรอใช้บริการ
นี่คือสวนจตุจักรนะ
เชิญ
นี่
สถานีขบวนรถ
สวนจตุจักรนะคะ
BTS จัดแอลกอฮอล์สำหรับ
แล้วเสลุงกำลังจะนะคะเสลุงกำลังจะไปในหอนาฬิกาสวนจตุจักรเขามีเยอะ ตรงนี้จะมีห้างตรงนี้ที่เสลุงชี้อะค่ะ เนี่ย ห้างมิกจตุจักร ห้าง MI อะไรเนี่ย MIVC มิกจตุจักรหรอ นะ อ๋อ มิก ห้างมิกจตุจักรทุกคนเห็นไหม ตรงนี้มันมีห้างมิกจตุจักร แล้วก็ทุกคนดูนู่นอาคารนั้นนะที่สีลุงชี้เนี่ยนะ บางซื่อจังชั่นนะนั่นนะเห็นไหม ตอนนี้เสลุงกำลังจะไปที่บางซื่อจังชั่นนั่นแหละค่ะ เสลุงกำลังจะไปที่บางซื่อจังชั่นนะ โดยที่เสลุงก็จะลงไปที่รถไฟฟ้า ลงจากรถไฟฟ้า BTS ไปที่รถไฟฟ้าใต้ดินที่อยู่ตรงเนี้ยนี่ค่ะ มันจะมีทางเข้าอยู่ตรงเนี้ย ทางเข้ารถไฟฟ้าใต้ดิน เราก็จะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปที่บางซื่อจังชั่น ไปที่สถานีกลางบางซื่อเพื่ออะไร เพื่อไปลุ้นว่าถ้าเรา walk in เข้าไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เนี่ย เราจะได้ฉีดไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเสลุงเนี่ยอยู่ คือปกติเนี่ยเสลุงจะอยู่คนเดียว แต่เสลุงหาคนเช่าคอนโดไมอามี่บางปูบีชฟรอนต์คอนโดได้แล้ว เสลุงก็เลยย้ายออกมาจากคอนโดไมอามี่บางปูบีชฟรอนต์คอนโดที่สมุทรปราการนะคะ แล้วก็มาอยู่บ้านป้า เดี๋ยวระหว่างที่เสลุงเล่าจะให้ทุกคนได้ดูสถานีกลางบางซื่อในมุมไกลอ่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือบางซื่อจังชั่น จะให้ทุกคนได้ดูบางซื่อจังชั่นในมุมไกลนะ แล้วก็ฟังเสลุงได้เล่าไปด้วย คือเสลุงก็ ทำงานอยู่ที่สีลมเนาะ ก่อนหน้านี้เสลุงก็อยู่คอนโดไมอามี่บางปูบีชฟรอนต์คอนโดที่สมุทรปราการ แล้วพอหาคนเช่าได้เนี่ย เราก็ย้ายมาอยู่ที่ลาดพร้าวรัชดากับบ้านป้า เสร็จแล้วทีนี้ก็มาอยู่กับพี่สาวสองคน เบื้องต้นเนี่ย วัคซีนโควิด -19 เนี่ยลงทะเบียนไว้แล้ว จะไปฉีดที่เดอะสตรีทรัชดาวันที่ 25 กรกฎาคม แต่พี่สาวเขาบอกว่าเพื่อนเขาอ่ะลอง walk in เข้าไปที่สถานีกลางบางซื่อ แล้วปรากฏว่าได้ฉีด เขาก็เลยอยากให้เราลองไปบ้าง เพราะว่าคือเราอยู่กับเขา พี่สาวคนที่หนึ่งเขาขับรถยนต์ไปทำงานทุกวัน ก็มีโอกาสเสี่ยงน้อยที่จะติดโควิดนะคะ ส่วนพี่สาวคนที่สองเขา work from home อยู่ที่บ้าน แล้วก็สายลุงเนี่ย นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปทำงานทุกวันที่สีลม เขาก็ไม่ไว้ใจเราในเรื่องของการที่เราจะมีโอกาส ที่จะเสี่ยงในการติดเชื้อโควิดนะ เขาก็เลยอยากให้เราลองไปหาที่ฉีดให้ได้เร็วที่สุด แทนที่จะรอวันที่ 25 กรกฎาคมอย่างเดียวเนอะปะ เพราะฉะนั้นวันนี้คือวันที่ 3 มิถุนายน 2564 เนี่ย Sayrung ออกมาจากบ้านเพื่อมาตรวจสุขภาพที่พญาไท 2แล้วเราก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นก็ออกจากบ้านแล้วก็ออกแม่งทั้งวันไปเลย ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะไปที่สถานีกลางบางซื่อ เพื่อไปดูว่าถ้าเรา walk in เข้าไปเนี่ย เราจะมีโอกาสได้ฉีดเหมือนอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า โอเคไหมงั้นเดี๋ยวเล่าให้ทุกคนฟังคร่าวๆแค่นี้ อันนี้คือสถานีกลางบางซื่อนะที่ Sayrung กำลังจะมุ่งไป นะคะ Sayrung กำลังจะมุ่งไปที่สถานีกลางบางซื่อ แล้วเดี๋ยวให้ทุกคนดูอาคารมิกจตุจักรนะนี่อาคารมิกจตุจักร ในระยะไกล โอเคงั้นเดี๋ยว Sayrung ก็จะหยุดคลิปตรงนี้ไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่สถานีกลางบางซื่อเพื่อไปดูว่าการ walk in เข้าไปฉีดวัคซีนโควิดจะสามารถทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูรถไฟฟ้าก่อนนะ รถไฟฟ้าที่สถานีหมอชิตก็ออกไปอีกหนึ่งขบวนแล้ว ตอนนี้ Sayrung อยู่ที่รถไฟฟ้าหมอชิตนะคะ แล้วเดี๋ยว Sayrung จะลงจากรถไฟฟ้า เพื่อที่ไปสถานีกลางบางซื่อโอ้สุดยอดเลยคือไม่เคยไปมาก่อนเลยนะในชีวิตเนี้ย สถานีกลางบางซื่อ ไม่เคยไปสถานีกลางบางซื่อมาก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูวิวของสถานีรถไฟฟ้าหมอชิตสักเล็กน้อย ก่อนที่เราจะจบคลิปนะ แล้วก็ให้ดู step ที่เราสแกนบัตร BTS Rapid เนี่ยค่ะ ออกจากสถานีหมอชิตนะ โอเคไหม นะคะ เดี๋ยวให้ดูวิว นี่คือบรรยากาศของ ข้างล่างสถานีรถไฟฟ้าหมอชิตนะคะ ก็ยังมีผู้ใช้บริการรถเมล์นะ รถเมล์ของหมอชิตอยู่ ทั้งที่วันนี้เป็นวันหยุดก็ยังมีผู้ออกมาใช้บริการอยู่นะ แล้วตรงสวนน้ำข้างหลังก็จะเป็นสวนน้ำของจตุจักรนะคะ โอเค นี่ค่ะ Sayrung กำลังจะออกแล้ว เดี๋ยวให้เราดูวิธีการทาบบัตร
โปรดทราบผู้สามารถใช้ QR Code ซื้อบัตรโดยสารที่เฉลิม
นี่เราก็ทาบอย่างนี้ ปึ๊บแล้วเราก็ออกปึ๊บ
ตั๋ว สแกน QR Code และ ตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากสถานี
นี่ค่ะอันนี้คือจุดซื้อตั๋ว
รถ 02
นี่คือตู้ซื้อตั๋วของรถไฟฟ้านะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอก1เราก็เลือกสถานี2ก็หยอดเงิน3ก็รับบัตรนะคะ ซึ่งเวลาเลือกสถานีเนี่ย ตอนนี้มันเป็นจอสัมผัสแล้วเราก็สามารถจิ้มได้เนี่ย เราสามารถเลือก
กระเป๋ายังไม่ได้ปิด
อ๋อขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถจิ้มได้พี่เขาบอกว่าเราไม่ได้ปิดกระเป๋าว้าว กระเป๋าตังค์จะร่วงไม่ยอมปิดกระเป๋า โอเคงั้นเดี๋ยวเรา จะลงจากสถานี หมอชิตแล้ว นะคะ ปิดกระเป๋าเรียบร้อย เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศนะ นี่คือสถานีรถไฟฟ้า BTS หมอชิต แล้วก็ถนนพหลโยธินนะคะ นี่ให้ดูภาพบรรยากาศนิดนึง เนี่ยค่ะ บรรยากาศของวันหยุดก็ประมาณนี้ค่ะ ถนนพหลโยธินไม่มีรถวิ่ง เพราะว่ามันคือวันหยุด โอเคไหม งั้นเดี๋ยวเราก็ จะลงไปที่รถไฟฟ้าใต้ดิน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูทางลงรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ จากสถานีหมอชิตเนี่ยมันจะไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าใต้ดินของหมอชิต เพื่อที่จะไปถึงจะไปที่จตุจักร บางซื่อจังชั่นนะคะ ไปที่สถานีกลางบางซื่อ ซึ่งเขาสร้างเสร็จตั้งนานแล้วนะ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลย สร้างมาทดแทนหัวลำโพงอ่ะ แต่เซรุงไม่เคยไปมาก่อนเลย เซรุงก็ถ่ายทำให้ทุกคนดูใครที่ไม่เคยไปเหมือนเซรุงเนี่ย คุณก็จะได้เห็นครั้งแรกพร้อมกับเซรุงเหมือนกันนี่แหละ โอเคไหม แต่เบื้องต้นตอนนี้เราพอเราเห็นทางเข้ารถไฟฟ้าใต้ดินแล้วเราจะ ให้ทุกคนดูภาพบรรยากาศรถไฟฟ้าใต้ดินอีก EP หนึ่งนะ
ขอขอบคุณค่ะ โปรดบริการที่หาเรือจอจาก
นี่ค่ะ นี่คือทางขึ้น MRT BL 13 สวนจตุจักรค่ะ นี่สวนจตุจักร MRT BL 13 สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน โอเค งั้นเดี๋ยวเรา จะลากันไปด้วยป้าย สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ